มันมี 3 ประเด็นหลักๆนะครับ ถ้าคุณจะอัปเกรดจากตัวนี้นะครับ ไปเป็นตัวนี้ที่คุณจะได้นะ แน่นอน ROG Ally เป็น Windows ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความเปิดกว้างจะสูงกว่านะครับผมก็สามารถลงเกมนะจากร้านค้าอื่นๆนะครับที่นอกเหนือจากตัว Steam ได้นะ Steam Deck ก็ทำได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะไปลง Windows เอง อยากจะลง Driver เอง แล้วก็ยอมเสียเวลางงๆหน่อยเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะสะดวกสบายถึงพร้อมเลยเนี่ยมันต้องใช้ตัวนี้นะลุงมาคิดว่าประเด็นเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเกมใน Steam ของคุณมีเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วเกมบนร้านค้าอื่นๆเนี่ยของคุณมีเยอะแค่ไหนนะพอที่จะน่าลงทุนอันนี้ก็น่าคิด แต่ถ้าเกิดเกมใน library ของคุณในร้านค้าอื่นๆมีไม่เยอะมากนะครับผม หรือว่าไม่ได้สนใจตัว PC Game Pass เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะแมวก็ซื้อทุกแพลตฟอร์มนะหมายถึงว่าร้านค้านะครับมีทั้งบนตัว Steam ด้วยเนาะแล้วก็ที่ซื้อเยอะอีกอันเนี่ยคือ Ubisoft ช่วงมาลดราคานะครับแล้วจริงๆเกมใน PC Game Pass ก็อยากเล่นนะเพราะมันจะเป็นเกมใหม่ มาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะคิดถึงนโยบายประหยัดเนี่ยก็ PC Game Pass ก็ใช้ได้อยู่นะครับแล้วเราไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย PlayStation Plus เนี่ยจะมาหรือเปล่านั่น <laughs> เรื่องที่ 2 นะครับ ถ้าคุณอัปเกรดก็คือ performance นะครับเท่าที่ลงมาลองเล่นดูนะตัว ROG Ally เนี่ย power scheme มีอยู่ 3 แบบเนาะปรับระดับของตัวพลังงานนะมีแบบต่ำสุดตรงกลางแล้วก็สูงเรียกนี้แล้วกันเนาะสูงเนี่ยน่าจะประมาณชั่วโมงนึงเท่าที่ลองนะครับแล้วก็กลางเนี่ยก็แล้วแต่เกมที่เล่นนะเท่าที่ลองเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมง ประมาณนี้เนาะตัว Silent นี่ก็น่าจะได้นานแหละ แต่ว่าก็คงไม่ได้เอาไว้เล่นเกมนะครับประสิทธิภาพอันนี้คือไม่ได้มีผล test นะแต่จากเท่าที่ลองด้วยความรู้สึกข้ามไปข้ามมาเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราปรับตรงกลางนะครับก็คือเขาเรียกว่า performance mode เนี่ยซึ่งอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยรู้ไหมคิดว่าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ Steam Deck นะถ้าเราปรับ 1080p นะมันจะลงอยู่ที่ประมาณ30 ถึงต่ำกว่านั้นเนาะถ้าเราปรับอาจจะดันขึ้นไป 45 แถวๆนั้นนะครับ performance mode เนี่ยดูมาคิดว่าพอๆกับ Steam Deck นะในการปรับสุดนะครับผมถ้าสมมติซื้ออันนี้มาเล่น performance mode มันก็เหมือนซื้อ Steam Deck นั่นแหละมันเหมือนกันเลยนะเหมือนกับใช้ Steam Deck นั่นแหละมันไม่แตกต่างกันเนาะซึ่งแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งก็ใกล้เคียงกันนะลุงแมวว่า แต่ถ้าคุณดันตัวนี้ไปที่ Turbo Mode นะครับโอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคือ อยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จริงนะแต่ว่ากราฟิกประสบการณ์อะไรเนี่ยมันดีกว่านะครับดีกว่าก็ไม่ได้มากแบบสุดๆนะแต่ก็ดีกว่าอย่างรู้สึกได้ชัดนะครับผมในความหมายนี้ก็คือ 1080p เนอะความคมของหน้าจอตัวหนังสือกราฟิกระดับ mid นะไปจนถึงบางที high ก็ได้นะครับหรือว่าจะไป ultra ก็ได้ในหลายเกมแล้วปรับ AMD FSR เอาอะนะคือโอ้มันต่างกันพอสมควรนะความรู้สึกเหมือนที่โรแมวเคยพูดอะ Play 4ถ้าตัวนี้เป็น Play 4ใช่ไหมตัวนี้คือ Play 4 Pro ไม่ได้ต่างกันถึงขนาดเปลี่ยน generation จาก Play 4 เป็น Play 5 นะ แต่ต่างกันนะครับ รู้สึกได้ถึงความคมชัด ความละเอียดใดๆเนี่ยมันต่างกันพอสมควร คือลุงแมวนอนเล่นเนาะ Miasma Chronicle นะครับ บนตัว Steam Deck อ่ะ 720p นะ เล่นได้นะครับ สนุกเพลิดเพลินเนาะ แล้วก็เปิด AMD FSR เนี่ยปรับ low หมดนะ ก็โอเค แต่ว่าตัวหนังสือมันก็จะแตกๆหน่อยเพราะมัน ความละเอียดต่ำนะก็รู้สึกว่า ทำให้ไม่ค่อยอยากอ่านตัว text ตัวหนังสืออะไรเท่าไหร่นะ แต่พอมาอยู่บนเนี้ยนะ มันคมชัดเนาะมันสวยงามนะ 1080p นะครับผมความละเอียดแล้วมันยัง plus ตัวจอตัวเนี้ยมันเป็น 7 นิ้วที่ 120 Hz ด้วยนะโหมันจะนิ่งแบบนิ่งเลยนะ แต่อย่างที่บอกถ้า Turbo Mode คุณไม่ได้ใช้นะ คุณไม่ได้คิดจะเปิด Turbo Mode ซึ่งอยู่ได้แค่ 1 ชั่วโมง เนี่ยก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นลุงแมวยังมองนะว่าถ้าคุณเน้นเล่นที่บ้านนะเล่นที่บ้านเป็นหลักนะครับ สิ่งที่น่าจะอัปเกรดถ้าคุณอยากจะอัปเกรดนะคือ Turbo Mode นี่แหละ คือเล่นแล้วก็เสียบปลั๊กนะหรือว่าเล่นเดินไปเดินมา 1 ชั่วโมงแล้วพอใกล้หมดก็เสียบปลั๊กชาร์จไว้แล้วทำอย่างอื่นแล้วก็กลับไปเล่นต่ออะไรเงี้ยก็โอเคนะก็โอเคมาก ก็เรื่องที่ 3 ที่คุณจะได้นะถ้าอัปเกรดจากตัว Steam Deck คือการสั่นนะครับการสั่นที่โอ้โหสะใจระเบิดระเบ้อเนาะรวมไปถึงตัวเสียงเนาะแล้วก็อาจจะนับเรื่องจอที่มันสเปคสูงกว่านะครับ 120 Hz 1080p นะก็อันนี้ก็จะได้คำถามก็คือไอสิ่งที่จะได้มากับไอสิ่งที่จะเสียไปเนี่ยมันคืออะไรนะถ้าเกิดมีเงินถุงเงินถังซื้อใหม่ซื้อเพิ่มอันนี้ก็จบไปอยู่แล้วนะคงไม่ต้องคิดมากนะครับก็ go for it <laughs> ต้องขายอย่างเช่นลุงแมวเนี่ยเก็บไว้ 2 อันไม่ได้นะจริงๆมันคือเครื่องเหมือนกันเนาะมันคือเครื่องนี้มันคือเครื่องเล่นเกมพกพาแน่นอนเป็น Linux ก็จริงเนาะแต่ว่าจริงๆมันคือ PC เรามองแบบเป็น Steam อะนะเป็น Steam นะครับคือเล่นเกมพกพาออกแนว PC แหละเล่นเกมพกพา PC จ๋าๆเลยเนาะเพราะนั้นถ้าจู่ๆลุงแมวมี 2 เครื่องเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลเพราะอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันทำงานเหมือนกันก็ต้องเลือกเครื่องใดเครื่องหนึ่งเนาะก็ต้องเอาตัวนี้ไปขายถูกป่ะเมื่อเราเอาไปขายปุ๊บอย่างเช่นลุงแมวเนี่ยลุงแมวจำได้ว่าลุงแมวซื้อมาน่าจะ 24,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะ 24,000 นะก็ตอนนี้ลุงแมวเปลี่ยนข้างในเนี่ยเป็น 512 นะครับผมเปลี่ยน SSD เนาะอาจจะขายได้สัก 12,000 สมมตินะโดยประมาณนะ 13,000 แถวนี้เนาะแล้วลุงแมวไปแกะพลาสติกโดนแกะๆนิดนึงอย่างเงี้ย10,000อย่างเงี้ยนะประสบการณ์อย่างที่พูดมาแน่นอนมันต้องเป็นตัวบนนะครับผม Extreme นะ C1 Extreme นะครับ2829 หรือเปล่าแถวๆนั้นเนาะนั่นหมายความว่าสมมติขายอันนี้ไปได้ปุ๊บเนี่ยต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ 15,000 16,000 17,000 18,000 แถวๆนี้นะเข้ากับซื้อ PlayStation 5 ใหม่อีก 1 เครื่องนะครับคุ้มไหมนะคุ้มไหมอันนี้พูดยากจริงพูดยากจริงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าลุงแมวรู้สึกนะว่า มันต่างนะมันต่างแต่ว่า Play 4 กับ Play 4 Pro มันต่างกันนะแต่มันเป็นรุ่นปรับปรุงเนาะเหมือนที่ลุงแมวเคยพูดว่าอันนี้คือ Steam Deck 1 ใช่ไหมอันนี้เหมือน Steam Deck 2 เป็นรุ่นปรับปรุงของ Steam Deck ขึ้นมาแล้วแต่มันก็ยัง มีความเป็น prototype อยู่ในแง่ที่ว่าน้ำหนักเนาะน้ำหนักหนักพอสมควรนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าสมมตินะตัวเนี้ย Turbo Mode นะเราได้4ชั่วโมงเนี่ยโอ้มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะว่ามันเบาขึ้นนะต่อให้มันได้1ชั่วโมงแต่ว่ามันเบาเหมือน Nintendo Switch แบบเบา300กรัมอะไรอย่างเงี้ย200กรัมโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกได้ถึงความต่างเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องความต่างในเชิง performance ที่มันอาจจะไม่ได้แบบ พูดได้แบบเต็มปากทันทีนะครับว่าเอ้ยขายตัวนี้เถอะแล้วมาตัวนี้เถอะนะแต่แน่นอนถ้าเงินไม่ใช่ประเด็นเนาะถ้า ไม่ต้องทำเรื่องขอใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตัวนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้ลุงแมวยังคิดไม่ตกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเนี่ยน้อนเนี่ยกำลังจะต้องเดินทางกลับไปแล้วนะครับส่งคืน ASUS นะครับก็เดี๋ยวรอทำวิดีโอรีวิวแบบ final นะออกมาเนาะแต่ว่าลุงแมวก็ใกล้เวลาที่จะได้เอาน้อนคืนแล้วนะแล้วก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะคิดอยู่ในฐานะที่เป็นคนที่มี Steam Deck อยู่แล้วนี่แหละว่า ยังไงดีนะครับเนี่ยยังไงดีนะ เราจะ เอาใครเก็บไว้เราจะยังไงดีนะเพราะว่าทุกครั้งที่เล่น Steam Deck อะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ดีนะนอนไม่ได้ผิดอะไรนะแล้วก็จริงๆในเชิงหน้าจออะ Steam Deck แอบใหญ่กว่านิดนึงด้วยนะใหญ่กว่านิดนึงนิดเดียวนะครับเรื่องสัดส่วนจอดูสิคือยังรู้สึกว่า Steam Deck มันก็โอเคนะแต่ว่าอันนี้ก็อยากได้คืออยากได้ performance ที่ดีกว่าคือพูดง่ายๆคือถ้าเล่น Steam Deck แล้วไม่เห็นตัวเนี้ยก็จะไม่รู้สึกอะไรนึกออกไหมแต่ถ้าได้ลองตัวนี้ไปแล้วเนาะกลับมาเล่น Steam Deck ก็จะรู้สึกว่า Steam Deck อะ performance มันไม่ดีเท่า เนี่ยอันนี้ก็เป็น point เหมือนกันนี่ไงก็เลยยังไม่มีคำตอบเนาะท่านผู้ชมคนไหนนะครับสามารถป้ายยาได้ว่าขาย Steam Deck เถอะแล้วซื้อ ROG Ally เถอะก็บอกกันมาได้นะหรือคุณคิดยังไงนะครับคุณมี Steam Deck อยู่แล้วจะขายจะ อัปเกรดยังไงก็บอกกันมาได้เหมือนกันโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับขอให้มีความสุขภาพดีวันอาทิตย์นะเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีครับ